สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง CarCrafted วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับสุดยอดเครื่องจักรกลหนักรุ่นใหม่ล่าสุดแห่งปี 2026 นั่นก็คือ Caterpillar D7 Bulldozer รุ่นใหม่ที่อัปเกรดทุกด้านทั้งดีไซน์ สมรรถนะและเทคโนโลยีที่ล้ำสมัย Caterpillar หรือที่หลายคนเรียกสั้นๆว่า Cat เป็นแบรนด์ระดับโลกที่มีชื่อเสียงด้านเครื่องจักรกลหนักมายาวนาน และสำหรับรุ่น D7 ปี 2026 นี้ได้รับการพัฒนาขึ้นมาเพื่อให้ตอบโจทย์ทั้งงานก่อสร้างขนาดใหญ่ งานเหมืองและงานในพื้นที่ทุรกันดารที่ต้องการทั้งพลังแรงดันและความทนทานสูงสุด มาเริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอกกันก่อน ตัวรถมาในสีเหลืองอันเป็นเอกลักษณ์ของ Caterpillar พร้อมกับผิวตัวถังแบบเงาวับดูแข็งแกร่งทันสมัยและสะดุดตาในทุกมุมมอง ชุดใบมีดด้านหน้าได้รับการออกแบบใหม่ให้มีความหนาและแข็งแรงมากยิ่งขึ้น พร้อมระบบไฮดรอลิกที่ตอบสนองรวดเร็ว แม่นยำช่วยให้การเคลื่อนดินหรือหินขนาดใหญ่เป็นไปอย่างง่ายดาย ในด้านของห้องโดยสารหรือที่นั่งควบคุม ผู้ใช้งานจะได้พบกับความสะดวกสบายในแบบที่ไม่เคยมีมาก่อน เบาะนั่งแบบกันสะเทือนหน้าจอควบคุมดิจิทัลพร้อมระบบ GPS และเทคโนโลยี Cat Grade Control ที่ช่วยให้สามารถควบคุมระดับพื้นดินได้อย่างแม่นยำ ลดความผิดพลาดในการทำงานและเพิ่มประสิทธิภาพในการใช้งานให้สูงสุด ระบบขับเคลื่อนของ Caterpillar D7 ปี 2026 ใช้เครื่องยนต์ Cat รุ่นใหม่ที่ให้กำลังสูงกว่าเดิม แต่ประหยัดน้ำมันมากขึ้นพร้อมกับระบบระบายความร้อนอัจฉริยะที่สามารถทำงานได้ต่อเนื่องในสภาพแวดล้อมที่รุนแรง โดยไม่ทำให้เครื่องร้อนจัดหรือเกิดปัญหาระหว่างการใช้งาน อีกหนึ่งจุดเด่นของ D7 รุ่นใหม่นี้คือระบบ Track Type Undercarriage ที่ได้รับการปรับปรุงให้สามารถยึดเกาะพื้นได้ดีกว่าเดิม ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่โคลนดินทรายหรือพื้นหินก็สามารถทำงานได้อย่างมั่นคงและปลอดภัย นอกจากนี้ยังมีระบบความปลอดภัยใหม่ล่าสุด ที่ติดตั้งกล้องรอบคันเซ็นเซอร์ตรวจจับวัตถุและระบบแจ้งเตือนผู้ขับขี่เพื่อให้สามารถมองเห็นทุกมุมของรถได้อย่างชัดเจน ลดโอกาสเกิดอุบัติเหตุในหน้างาน ในภาพรวม Caterpillar D7 Bulldozer 2026 ถือว่าเป็นหนึ่งในรถแทรกเตอร์ที่ทรงพลังและชาญฉลาดที่สุดในตลาดตอนนี้ ด้วยการผสานพลังดิบเข้ากับเทคโนโลยีอัจฉริยะอย่างลงตัว เหมาะสำหรับทุกภารกิจที่ต้องการความทนทานและแม่นยำสูงสุด หากคุณกำลังมองหาเครื่องจักรกลหนักที่คุ้มค่า ลงทุนแล้วใช้งานได้ยาวนาน Caterpillar D7 รุ่นปี 2026 คือตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง CarCrafted ของเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดรีวิวเครื่องจักรรถยนต์และนวัตกรรมยานยนต์ที่น่าสนใจในครั้งต่อไป ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ